เวลาที่ลดน้ำหนักเราอาจจะมีเรื่องท้อมากมายนะคะ เรามาฟังวิธีการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ เพื่อทำให้เราลดน้ำหนักได้สำเร็จค่ะ ในช่วงเวลาที่เรากำลังเริ่มต้นจะลดน้ำหนัก อาจจะมีหลาย ๆ ความรู้สึกนะคะ ที่ทำให้ระหว่างทางเนี่ยเรารู้สึกท้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนกิโลที่เยอะนะคะ ที่จะต้องลดระยะเวลาที่นาน หรือว่าแรงบันดาลใจไม่มากพอนะคะ สาเหตุต่างๆ มากมายเลยนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าจะลดต่อไปดีไหมน่านะคะ วันนี้นะคะยุ้ยมี 6 เคล็ดลับที่ทำให้เราสามารถสร้างกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ เพื่อทำให้เราลดน้ำหนักได้ถึงเป้าหมายค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือการตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนักของเราก่อนค่ะ โดยการตั้งเป้าหมายที่ดีนะคะ ก็คือการตั้งเป้าหมายตาม BMI ค่ะ ไม่เกิน 22.9 นั่นเองค่ะ ถ้าหาก BMI เกิน 22.9 เนี่ยแปลว่าเรากำลังมีภาวะน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนนะคะ ดังนั้นการลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยเราควรลดให้ต่ำกว่า 22.9 ค่ะ โดยที่เรานะคะอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าหากจะลดน้ำหนักให้ BMI เหลือไม่เกิน 22.9 เนี่ยอาจจะต้องลด 20 กิโล 30 กิโล 40 กิโลเป็นต้นนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก งั้นลด 5 กิโล 10 กิโลก็พอนะคะ แต่ถ้าลดแบบนั้นไปนะคะ สุขภาพเราก็ยังคงไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นขอให้ตั้งเป้าหมายที่ BMI เป็นหลักค่ะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายตาม BMI เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราต้องลดทั้งหมดกี่กิโลนะคะ เราก็มาซอยเป้าหมายค่ะ อย่างแรกเลยคือให้ซอยเป้าหมายเป็นรายเดือนก่อนนะคะ ถ้าหากเดือนเดือนนึงเนี่ยเราลดได้ประมาณ 3 กิโล ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว เพราะ 3 กิโลเนี่ยก็เยอะแล้วนะคะ หลังจากรายเดือนแล้วนะคะ ก็ให้มาซอยเป็นรายสัปดาห์ค่ะ รายสัปดาห์เนี่ยน้ำหนักเราอาจจะยังไม่ได้ลดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสัดส่วนเราเริ่มลดลงนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือการสร้างกำลังใจให้ตัวเองด้วยการติดภาพที่เราอยากได้ค่ะ แล้วก็มองทุกวันนะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่อยากจะเหมือนภาพภาพนั้นค่ะ โดยที่ภาพนั้นเนี่ยอาจจะเป็นภาพของตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ในสมัยที่เรายังคงผอมอยู่นะคะ เป็นรูปที่เราชอบมากที่สุดนะคะ อย่างเช่นบางคนอาจจะติดรูปถ่ายพรีเวดดิ้งแต่งงานนะคะ แบบเป็นรูปที่สวยที่สุดเลยของเรา หรือรูปสมัยรับปริญญา หรือรูปที่เราเคยผอมที่สุดที่เราชอบ หรือบางคนอาจจะอยากติดรูปไอดอลที่เราชอบก็ได้นะคะ และเราก็มองแบบนี้แหละค่ะ ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจนะคะ ที่อยากจะเหมือนภาพภาพนั้นค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือการสร้างแรงบันดาลใจจากเสื้อผ้าค่ะ เราอาจจะใช้วิธีซื้อเสื้อผ้าชุดสวยนะคะ ที่เราอยากใส่ค่ะ อย่างเช่นเราอยากลดลงไปไซส์ S นะคะ เราก็ซื้อเสื้อผ้าชุดสวยของเราในไซส์ S แล้วก็นำมาแขวนไว้หน้าตู้เสื้อผ้าค่ะ มองทุกวันเลยค่ะ ว่าวันหนึ่งเราจะสามารถใส่ชุดนี้ได้ค่ะ หรือเรานะคะอาจจะนำเสื้อผ้าที่เราชอบนะคะ ที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าที่เราไม่เคยใส่มาเป็นระยะเวลานาน เพราะใส่ไม่ได้แล้วนะคะ นำกลับมาแขวนไว้หน้าตู้เสื้อผ้าเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มองทุกวันนะคะว่าเราจะต้องกลับไปใส่ชุดนี้ได้ค่ะข้อที่4นะคะก็คืออย่าฟังเสียงคนรอบข้างค่ะแต่ให้ฟังเสียงในใจตัวเราเองนะคะบางคนกำลังลดน้ำหนักอยู่แล้วก็อาจจะมีเสียงคนรอบข้างที่บอกว่าพอแล้วไม่ต้องลดไปมากกว่านี้นะคะเพราะหน้าตอบแล้วนะผอมแค่นี้กำลังดีแล้วนะคะอย่าลดไปมากกว่านี้เลยซึ่งจริงๆแล้วนะคะเราเองต่างหากค่ะที่เป็นคนรู้ดีที่สุดนะคะว่าเราชอบรูปร่างแบบไหนค่ะคนภายนอกนะคะก็อาจจะใช้มาตรฐานของเขานะคะเป็นตัวกำหนดถ้าหากเขาอ้วนอยู่และเขาไม่ได้อยากลดเขาก็จะรู้สึกว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องลดไปมากกว่านี้หรอกแต่ตัวเราต่างหากค่ะที่เราจะรู้นะคะว่าเราอยากพุงยุบกว่านี้หรือเปล่าเราอยากขาเล็กกว่านี้หรือเปล่าเราอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าค่ะดังนั้นนะคะก็ขอให้ฟังเสียงของตัวเองค่ะดูรูปร่างตัวเองเป็นสำคัญนะคะเพราะเราคือคนที่รู้ดีที่สุดค่ะว่าเราอยากมีรูปร่างแบบไหนค่ะสำหรับข้อที่5นะคะถ้าหากว่าเรามีโค้ชนะคะในการลดน้ำหนักอยู่นะคะให้เราเนี่ยพยายามหมั่นคุยกับโค้ชในทุกๆวันเพราะโค้ชนะคะจะเป็นคนที่เข้าใจเราค่ะแล้วก็คอยให้กำลังใจเราได้ดีที่สุดเลยค่ะสำหรับข้อที่6นะคะเป็นข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือให้เรานะคะหมั่นให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันตื่นเช้ามานะคะก็บอกตัวเองนะคะว่าเราทำได้เราผอมได้นะคะเรามีรูปร่างที่ดีกว่านี้ได้และเราก็สุขภาพดีกว่านี้ได้ค่ะอย่าลดทอนกำลังใจของตัวเองนะคะแต่หมั่นให้กำลังใจตัวเองค่ะถ้าหากเรานะคะอยากลดน้ำหนักให้ประสบความสำเร็จตลอดระยะเส้นทางที่เรากำลังเดินทางไปสู่น้ำหนักที่เราต้องการหรือรูปร่างที่เราต้องการแน่นอนนะคะว่าเราอาจจะเจอแรงกดดันต่างๆมากมายจากภายในตัวเราเองหรือจากภายนอกขอให้เรานะคะยึดเป้าหมายของเราเป็นหลักแล้วก็ค่อยๆเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะพร้อมกับให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันนะคะ6เคล็ดลับในการสร้างกำลังใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะ